จับเครื่องครั้งแรกในไทยพร้อมสรุปจุดเด่น Oppo Find X three Pro ห้าG เพิ่งจบไปสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะสำหรับงานเปิดตัว global launch ของสมาร์ทโฟน flagship รุ่นล่าสุดจาก Oppo นะคะ Oppo Find X three Pro ห้าG นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเฟื่องก็ได้รับโอกาสนะคะ ในการที่มาจับเครื่องจริงในไทยนะคะ ซึ่งจากการจับแล้วแล้วก็กับการดูแบบว่า global launch ไปแล้วเนี่ยวันนี้จะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังเข้าใจง่ายๆเผื่อแบบ เฮ้ย ใครเล็งๆตัดสินใจซื้ออยากจะได้แบบเจ้าของ flagship รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะได้ดูกัน หก จุดเด่นเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ครั้งแรกที่ยกกล้องจุลทรรศน์มาอยู่ในสมาร์ทโฟน ฟังไม่ผิดค่ะ ปกติเนี่ยกล้องเราจะแบบ macro lens อะไรอย่างงี้ อันนี้เขาเรียกว่า micro lens นะคะ ซึ่ง macro ปกติแค่ถ่ายแบบใกล้ๆใช่ไหมอันนี้คือแบบลักษณะของการซูมและเอาเข้าไปมันเหมือนกับการแบบปลุกความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตัวของเราออกมานะคะ สมัยเด็กๆที่แบบส่องกล้องจุลทรรศน์ดูแบบเซลล์เม็ดเลือดอะไรเงี้ย ทำได้ในสิ่งนี้เดี๋ยวพามาดูเลย
สำหรับเฟื่องนี่คือไฮไลท์เลยนะคะ เลนส์นี้มีชื่อว่า Micro Lens ค่ะ เป็นเลนส์ที่ทำให้เราสามารถซูมเข้าไปได้ถึง หกสิบ เท่า มองเห็นรายละเอียดในรายละเอียดนะคะ เป็นโหมด Microscope กดเข้าไปตรงมอแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากล้องจ่อเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห Global Launch ว่าแบบว้าวแล้วนะคะ มาลองจริงๆ เห็นรายละเอียดจริงๆด้วยค่ะ เป็นแบบขนเป็นขนกำลังคิดว่าถ้าไปซูมดูของขนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ นี่คือกล้องจุลทรรศน์ที่เราสามารถปลุกความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตัวของเราขึ้นมาได้กับการที่แบบซูมเข้าไปในสิ่งต่างๆแบบเฮ้ยวัสดุพื้นผิวมันเป็นยังไงส่องพงส่องผ้าอะไรเงี้ยประทับใจค่ะ สองค่ะ เก็บสีได้พันล้านสีนะคะ เหมาะกับสายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบ professional เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะ การเก็บสีเก็บรายละเอียดของทั้งภาพแล้วก็วิดีโอ แล้วก็สามารถนำไปแต่งต่อตอนหลังได้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะต้องการคุณภาพของ vlog ของวิดีโอของภาพถ่ายอะไรให้มันแบบว่าจัดเต็มสีสวยคมชัดมากขึ้น อย่างรุ่นนี้นะคะเขาก็มีการเน้นเลยค่ะถึง สิบ bit Full Path Color Engine หรือระบบการประมวลผลสีตั้งแต่การถ่ายภาพไปจนถึงการแสดงผล ขอโฟกัสที่การถ่ายภาพกันก่อนเลยละกันนะคะ ด้วยคุณภาพกล้องแล้วก็เทคโนโลยีข้างในเนี่ยทำให้เขาสามารถเก็บย่านสีได้ถึง หนึ่งพัน ล้านสีจากกล้องหลัก สอง กล้องนะคะ เราสามารถถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW Plus หรือไฟล์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากกว่าไฟล์ RAW มาตรฐานค่ะ สามารถทำให้เราเนี่ยปรับแต่งภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สำหรับสายถ่ายวิดีโอนะคะ เขามีโหมดนี้มาให้โดยเฉพาะเลย Cinematic Mode ค่ะ เป็นโหมดการถ่ายวิดีโอ หนึ่งพัน ล้านสีระดับมืออาชีพค่ะ ถ่ายเป็นไฟล์ Log ได้ บี ที สองศูนย์สองศูนย์ ได้ แล้วก็ปรับทุกอย่างได้อย่างโปรเลยค่ะ กับ Manual Control นะคะ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบชอบปรับนู่นปรับนี่สาย Production น่าจะชื่นชอบค่ะ
สาม ไม่ได้แค่เก็บได้พันล้านสี แต่แสดงผลได้พันล้านสี ช่วยผู้บกพร่องทางสายตาแบบเกี่ยวกับสีนะคะ เห็นภาพคมชัดสมจริงยิ่งขึ้นค่ะ
เฟื่องว่าความเจ๋งเลยเนี่ยคือ หนึ่งพัน ล้านสีที่เป็น สิบ บิต Full Path Color Engine เนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะทั้งเก็บแล้วก็แสดงผลได้ครบสีจริงๆ อย่างแบบจอเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีความชัดสวยแล้วก็แสดงสีได้อิ่มเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับผู้ใช้ทั่วไปก็ถือว่าแบบดีแล้วมันแบบช่างดีกับสายตามันละเมียดละไมจริงๆ แต่จริงๆเนี่ย Oppo เขาบอกว่า Find x3 Pro 5G เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อช่วยผู้ที่บกพร่องทางสายตาเรื่องของการมองเห็นสีบางทีแบบเราอาจจะแบบมองย่านสีได้ไม่ครบทุกเฉดสีอะไรอย่างนี้ ปกติอาจจะเห็นเป็นแบบซีดๆ แต่ว่าการแสดงผลได้ละเอียดถึงพันล้านสีเนี่ยก็จะทำให้ผู้บกพร่องทางสายตาเรื่องเกี่ยวกับสีเห็นชัดขึ้นมามากกว่าปกติค่ะ พูดถึง detail ของจอกันอีกนิดนึงนะคะ จอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เป็น Quad เอช ดี Plus Refresh Rate เนี่ยเป็น Adaptive Refresh Rate นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่ะ ลองเล่นๆดูก็ลื่นดีค่ะ การแสดงผลเป็นแบบ สิบ บิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี Color Vision Enhancement เช่นเดียวกันค่ะ
สี่ กล้องคมชัดจัดเต็มทุกระยะให้กล้องหลักมาถึง สอง ตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์โซนี่ด้วย
ภายใต้การที่เขาสามารถเก็บได้พันล้านสีเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาให้กล้องมาจัดเต็มจริงๆทุกย่านเลยนะคะ กล้องหลัก สอง ตัวความคมชัดจัดมาเต็มๆเลยค่ะ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สอง เลนส์ ทั้งกล้องเลนส์หลักปกติแล้วก็เลนส์วายนะคะ ซึ่งปกติจะหายากประมาณหนึ่งว่าเลนส์วายเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้คมชัดขนาดนั้น แต่เนี้ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่าๆกันเลย ไม่เพียงเท่านั้นเขายังใส่เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก มาให้ถึง สอง ตัวในกล้องหลักทั้งสองอันนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าให้มาเต็มมากๆ นอกจากนั้นถ้าเป็นแบบอยากจะซูมนะคะ ก็ยังมีเลนส์ tele มาให้ด้วย อันนี้เนี่ยซูมแบบ hybrid zoom ได้ ห้า เท่า digital zoom ยี่สิบ เท่าค่ะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งน้องเล็กเนอะ ก็คืออันที่เป็น micro lens อันนั้นแหละ ก็เป็นความว้าวมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือมีกล้องหลัง สี่ ตัว แล้วก็กล้องหน้า หนึ่ง ตัวค่ะ ครบทุกอย่างเลย
ห้า เร็วแรงจัดเต็มทั้งประสิทธิภาพภายในแล้วก็การรับสัญญาณค่ะ
เริ่มจากชิปประมวลผลภายในกันก่อนนะคะ รุ่นนี้เนี่ยใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ก็แรงเร็วรองรับสัญญาณ ห้าจี ได้ด้วยนะคะ รับได้ถึง สิบสาม คลื่นความถี่นะคะ ดังนั้นก็จะสามารถจับได้หลายสัญญาณเอาไปต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในย่านต่างๆที่คลื่นความถี่ ห้าจี มันมีหลายอย่างอยู่แล้วเนาะ รุ่นนี้ก็สามารถจับสัญญาณได้ดีเลยล่ะค่ะ โดยเขาก็เป็น Dual SIM ห้าจี หรือว่าใช้ ห้าจี ได้ทั้งสองซิมด้วยนะคะ รองรับ Wi-Fi หก ส่วนเรื่องของการชาร์จนะคะ Oppo ก็เด่นเรื่องของการชาร์จไวอยู่แล้ว อย่าง Find x3 Pro 5G รุ่นนี้เนี่ย ชาร์จแบบ หกสิบห้า วัตต์เนี่ย ชาร์จไวนะคะ เต็มขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาทีได้เลยค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย อันนี้ก็เป็น สามสิบ วัตต์ AirVOOC Wireless Fast Charge นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน แปดสิบ นาที อันนี้เป็นแบบวางไม่ต้องมีสายค่ะ
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ดีไซน์ใหม่สวยละเมียดละไมนี่ zoom in ดูของจริงนะคะ เห็นเลยว่ามี สอง สีให้เลือกแบบนี้นะคะ สีที่เป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ จะมีความแบบ matte matte ด้านๆนิดนึง แล้วก็สีดำอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ glossy black มีความรู้สึกเหมือนแบบเซรามิกก็เหมาะสำหรับแบบสายชอบเรียบหรูสะท้อนสะท้อนหน่อยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แบบเรียบเรียบส่วนตัวเฟื่องชอบสีนี้นะคะ
Oppo Find X three Pro ห้า จี นะคะ มีให้เลือก สอง สีด้วยกัน สี Gloss Black นะคะ อันนี้เป็นผิว glossy เงาเงาสีดำนะคะ ความรู้สึกในการจับหรือถือเนี่ยอาจจะมีความคล้ายๆกับเซรามิกนิดนึง ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ คือสี blue ค่ะ ผิวด้านเป็นแนวแบบ matte นิดนึง แต่ว่าแบบไม่ได้ matte จนเกินไป มีความแบบเงาเงาใต้ความ matte นี่สวยค่ะ ของจริงก็ดูดีเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอวกาศนะคะ เป็นการมองถึงอนาคตอะไรอย่างนี้ ไร้รอยต่อ แล้วก็กว่าจะได้แบบกล้องที่มันแบบทอเป็นอันเดียวกันกับตัวเครื่องแบบนี้เนี่ย คือพอยข้างหลังเนี่ยเยอะมากเป็น detail ในการผลิตนะคะ ว่าโอ้มันไม่ได้ทำง่ายกับการต้องแบบให้สมดุลของกล้องอยู่กับตัวเครื่องแล้วมันไม่มีรอยก็เป็นความตั้งใจของเขาค่ะ นี่คือ flagship ที่น้ำหนักเบาที่สุดและ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม ลองถือดูก็บางแล้วก็เบาจริงๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลอื่นๆก็มีใช้ระบบเสียง Dolby Atmos สำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลง ชอบความกระหึ่มของเสียงนะคะ มี Fingerprint Scan อยู่ตรงใต้จอ แรมให้มา สิบสอง กิกค่ะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มาพร้อมกับ Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ ก็เป็น Color โอ เอส ใหม่ล่าสุด ก็มีระบบเกี่ยวกับการนั่งสมาธิปรับแต่งอะไรให้มันง่ายขึ้น แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ กล้องมีกันสั่น โอ ไอ เอส อี ไอ เอส มีโหมด เอ ไอ Highlight Video ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟน flagship ที่น่าสนใจใครที่เป็นแฟน Oppo เนี่ย Find X Series ก็ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงที่สุดของเขาแล้วนะคะ รวมทุกนวัตกรรม รวมดีไซน์ความสวยงามที่สุดมาใส่ในนี้ ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสได้รีวิว หรือว่าลองจับเต็มๆอีกทีนึง แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันนะคะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะ อยากถอยหรือเปล่า อุ๊ย และที่สำคัญปกติ Oppo เขามี pre-order แบบว้าวๆในไทยด้วยนะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ วันนี้เฟื่องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ